สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านประเสริฐผลยูสคาร์นะครับเซลฟุกเซลนางนะครับ มาปล่อยรถถึงบ้านลูกค้านะครับ ในเขตหนองบัวลำภูนะครับ อำเภอนากลางนะครับ บ้านนนงามนะครับ ผมสวัสดีครับพี่สาวครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นรถครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่
โอ้ยดีบริการดีมากจ้ารถก็งาม
ครับผม
รถก็งามแล้วก็คุณภาพดีเครื่องดีแน่นอยากให้มาเบิ่งจ้ะอนุมัติง่ายแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็ตามเรื่องให้ตลอดเลยแล้วก็บ่ได้ดาวน์แพง แล้วก็ เฮาสอบถามได้ทุกเวลาว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้จ้ะ
ครับผม
แล้วก็เลาก็ให้ความร่วมมือดี
ครับ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือดีให้คำแนะนำดีพร้อมแล้วเลาก็ไปเช็กเก็บนั่นเก็บนี่ให้เรียบร้อยงามจ้ะอยากให้ทุกคนมาเด้อจ้ะ
ครับผม ครับผมครับ ครับผมนะครับขอบคุณมากครับลูกค้าครับ
จ้า
นะครับ ครับผมเดี๋ยวพาไปดูรอบรถนะครับ ทุกคนนะฮะประมาณนี้นะครับ ผมเก็บอะไรให้ลูกค้าหมดแล้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ มาส่งถึงบ้านลูกค้าเลยนะฮะสภาพก็จะใหม่ๆนิดนึงนะครับ ผมเก็บให้หมดนะครับติดฟิล์มรอบคันไปเลยนะครับของแถมอะไรมากมายก็แถมให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีพรบภาษีค่าจัดค่าโอนนะครับ นะครับของเหลวอะไรต่างๆ เปลี่ยนให้หมดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งมอบบ้านลูกค้าเลยบ้านโนนงามอำเภอนากลางนะครับ ทิ้งท้ายเลยนะถ้าใครสนใจรถมือสองรถยนต์มือสองเกรด A นะครับ ติดต่อประเสริฐผลยูสคาสาขาหนองบัวลำภูนะฮะหรือเซลฟุกเซลนางนะครับ 0832275360 นะฮะเซลฟุกออกไปก่อนนะครับ ไปมอบรถลูกค้าก่อนนะฮะสวัสดีครับ